นะครับอ่ะวิธีการทดสอบ
เราเตรียมแก้ว เราเตรียมแก้วใส่น้ำหนึ่งใบนะครับแล้วก็หยดไอโอดีนลงไปนะครับ
อ่าก็จะกลายเป็นน้ำสีน้ำตาล
ใช่ครับ
แล้วก็ดื่มได้
ไว้
ถ้าดื่มไม่ได้นะจ๊ะอ่า
อันนี้ อนุมูลอิสระของเราก็ลง
เออ
ด็อกเตอร์หนึ่ง
ไปวิ่ง
จ้ะ
ดื่มให้ดู
ว่าย
พอแล้วจ้ะเออเปลือง
ในแก้ว โอเคครับ
เออไม่ต้องหยดเยอะก็ได้นะครับแค่พอเปลี่ยนสีนะ
เราใช้ Z-Plex นะครับ
เออ นะครับก็
หนึ่งแคปซูลก็พอแล้วครับ
ต้องกองแกงนิดนึงเนาะ
คน
คนนิดนึงเบาๆนะจ๊ะให้แลดูทั่วถึงนะครับอ่า ในการทดสอบการต้านอนุมูลอิสระนะครับปกติเนี่ยถ้าสารชนิดใดเนี่ยที่มีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
เขาจะไปดึงพันธะคู่ของไอโอดีนออกดังนั้นเนี่ยสีของไอโอดีนเนี่ยจะจะหายไปแวบนะจ๊ะลองดู
ครับ จะหายไป ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า
ถือไม้
อาถือไม้อาถนัดในการถือไม้จ้ะ
นี่นะครับ แกะแคปซูลเทลง นิดเดียวพอแล้วครับ
เม็ดเดียวจ้ะ
เม็ดเดียวก็พอ
แล้วก็คนเลยครับ
เม็ดเม็ดเดียวนี่เหลือเฟือเลย
คนเลยครับ
ว้าว
สีไอโอดีนหายไปแล้วครับ
เป๊ะมากนะจ๊ะนี่ก็คือคุณสมบัติของเขาใน
ต่อต้านอนุมูลอิสระไปแล้ว
ต่อต้าน
การต่อต้านอนุมูลอิสระนะจ๊ะ
แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนี่แล้วเลย
หลังจากไอโอดีนอีกสี่ที่จินนี่เรียกร้องมา
นี่
มีคนทักมาเราก็ทำนะ
อ่ะเราก็ทำนะจ๊ะ
นี่มันไม่มีอะไรเราหยอดไว้ที่บ้านนั่นแหละ
นะครับ
อ่าพอ
คนเลยครับ
แค่หยอดแล้วก็ภูมิใจกับซีเค
อ่าพอแล้วเปลือง
โอเค
โอเคนี่ก็คือเป็นการทดสอบอย่างง่ายๆนะครับนะอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายพระเอกของเราเลยที่อยากจะ
ครับ
แนะนำ
แนะนำแล้วก็อยากจะบอกเป็นอย่างมากซึ่งตรงนี้เนี่ย
ตามที่โดน
ครับ
หลายๆท่านเนี่ยเคยได้ยินว่าแคลเซียมมีขายทั่วไปตามท้องตลาดอยู่ในรูปของอะนินทรีย์หรือว่าแคลเซียมคาร์บอเนต
ครับ ครับผม
ใช่
ซึ่งมันแตกต่างจากแคลเซียมอะนินทรีย์เอออินทรีย์ของเรา
ครับ
ซึ่งเป็นสารสกัดที่ได้จากยีสต์เป็นตัวตั้งต้นนะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรทดสอบให้
ครับ
ทุกท่านได้ดูได้เลยครับ
หลักการนะครับเราก็จะมีวิตามินเอ่อแคลเซียม
ต้องหมดปะคะ
ไม่ต้องหมดครับ
ตาม ตามท้องตลาดนะครับ
ทั่วไป
แล้วก็อันนี้เป็นแคลซิโทนของเรานะครับเราก็จะแทนน้ำยารองห้องน้ำนะครับอันนี้หาได้ที่บ้านเลยนะครับ
ใช่ ตอนนี้ก็ว่างแล้ว
ครับผม ซึ่งโดยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยตามหลักการตามหลักการแล้วนะตัว แคลเซียมคาร์บอเนตซึ่งเป็นหินปูนหรือว่าสารอนินทรีย์ถ้าเขาทำปฏิกิริยากับกรดซึ่งเราจะแทนด้วยไฮโดรคลอริกแอซิด
อืม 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 อืม
ครับ
จะเกิดปฏิปฏิกิริยาทางเคมีซึ่งจะได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ครับผม
ดังนั้นเนี่ย จะเกิดฟอง
อืม
แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยผุดขึ้น
ครับผม
อ่าแล้วก็ตะกอนแร่ธาตุของแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยจะเกิดการลอยตัวและวน
อืม อ
อย่างไม่สิ้นสุดื
ม
นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะหยอดทั้งสองเม็ดเนี่ยลงไปพร้อมกัน
ค่ะ
ครับผม
นะครับ
นี่ครับ เข้าไปแล้วนะครับอันนี้เป็นกรดที่เปรียบเสมือนในกระเพาะเรานะครับ
ครับผม
โอ้
เรามาดูในท้องตลาดกันนะครับ
โอ้
เดี๋ยวไปเลยครับ
อ่าสวัสดีจ้ะ มันจะเริ่มมีเกิดการกัดกร่อน
เห็นไหมครับ
และเกิด ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมาเห็นไหมคะจะเป็นฟองๆสักพักนึงเนี่ยจะเกิดการกัดกร่อนทั้งหมดแล้วก็ละลายไปนะครับดังนั้นเรามาเทตัวกรดไฮโดรคลอริกลงไปใน
จะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ
ของเรา
อันนี้เยอะมาก
เห็นไหมหมอไม่ยอมให้หนูกิน
ไม่เกิดอะไรขึ้นเนื่องจากของเราเป็นอินทรีย์
เกิดอะไรครับ ครับผม
อ่ะดูความแตกต่างได้เลย
ครับ
นะครับ อ่าเป็นไงล่ะนะครับซึ่งตะกอนขาวๆที่ท่านเห็นเหล่านี้เมื่อท่านกินเข้าไปมันจะ
ออกไป
วิ่ง อยู่ในกระแสเลือดนะครับตรงไหนที่ละลายน้ำไม่ได้เขาก็จะไปเกาะที่ผนังหลอดเลือดทำให้เกิดเส้นเลือดอุดตันตามที่ต่างๆได้นะครับสักพักนึงเนี่ยเขาก็จะละลาย
ครับผม แล้วก็รวม
แล้วก็วิ่งอยู่เรื่อยๆจนน้ำขุ่นอ่าซึ่งเป็นปฏิกิริยาทางเคมีตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับระหว่างตัวแคลเซียมคาร์บอเนตแล้วก็ไฮโดรคลอริกนะครับถ้าเขาทำปฏิกิริยากัน
ครับ
จะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้น
ครับผม
เยี่ยมเราเลิศ
เขาถามว่าถ้าถ้าไม่เอาไม่เอาไอ้น้ำยาเนี่ย ใช้อย่างอื่นทดสอบได้ไหม
ใช้อย่างอื่นได้ครับถ้า
ถ้าเป็นกรดไฮโดรคลอริก
คุณสมบัติของเขาเนี่ยเป็นกรด
ครับผม
อ่าเป็นกรดต้องไฮโดรคลอริกเท่านั้น เอช ซี แอล
แล้วไอ้เป๊ปซี่อะไรพวกนี้ไม่ได้นะ
เป๊ปซี่ไม่ได้เป๊ปซี่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์เป็นเป็นอัดก๊าซครับ
ดรหนึ่งคะ มีคนถามว่าถ้าใครกินยาฆ่าแมลงแล้วเอาแคลเซียมเราไปจะช่วยชีวิตได้ไหม
ไม่ได้จ้ะเนื่องจากกินยาฆ่าแมลงไปแล้วเนี่ยระบบในร่างกายก็บึ้มไปก่อนนะจ๊ะไม่ได้นะ
บึ้มไปแล้ว โอเค
อ่านี่ก็คือเป็นการทดสอบง่ายๆที่สามารถทดสอบได้
ครับผม
ทั่วไปนะครับผมตามท้องตลาดใช
ไปสาธิต กับลูกค้าได้
่
เก๋มาก
โอเคนี่ก็เป็นการทด